สองวันที่ผ่านมาพูดเรื่องศรัทธา ศรัทธาคือความเชื่อมั่น ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เชื่อมั่นว่ามัน สิ่งนั้นจะนำประโยชน์ นำความสุขมาให้ ความเชื่อ มีคำที่คล้ายๆกับคำว่าศรัทธา คำว่าฉันทะ ฉันทะแปลว่าความพอใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความรัก ที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สำคัญนะ พระเจ้าตรัสไว้ว่า ฉันทะมูลกาสัพพา ฉันทะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ถ้าเราอยากจะเป็นอะไร เราต้องเริ่มจากฉันทะ ต้องเริ่มจากความพอใจหรือว่าความรักที่จะทำในสิ่งนั้น ทำให้เกิดผลสำเร็จต่อเนื่องไปมันก็จะมีธรรมะอีกอันหนึ่ง อิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา มีความพอใจที่จะทำในสิ่งนั้น แล้วก็มีความเพียรพยายามที่จะทำ มีความตั้งใจ ที่จะทำให้สำเร็จ แล้วก็มีการพัฒนางานของเราให้ดีขึ้นแต่ทุกอย่างก็เริ่มจากฉันทะตัวเดียว จึงว่าฉันทะมูลกาสัพพา ฉันทะเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง แต่บางท่านเขาก็อธิบายว่าคำว่าฉันทะเนี่ยใช้กับการทำความดี ถ้าทำไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าความอยากนะ ฉันทะไม่ใช่กิเลสเป็นความอยากดีก็แล้วกัน อย่างนะ บอกว่า สามเณรม่อนนะ มีฉันทะที่จะ เรียนหนังสืออย่างนี้ อย่างนี้ใช้คำถูกมีฉันทะที่จะทำความดีอยากเรียนหนังสือ แต่ถ้าบอกว่าเณรม่อน มีฉันทะที่จะเล่นเกมในโทรศัพท์อย่างเงี้ย นี่ใช้คำผิด ต้องใช้ว่าเณรม่อนอยากเล่นเกมเพราะว่าการเล่นเกมมัน ไม่ใช่เรื่องดี ที่จะพูดวันนี้นะก็อยากจะให้ เยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่าเด็กเนี่ย หรือว่าคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ย ต้องสร้างฉันทะ ให้ลูก ลูกจะเติบโตไปเป็นอะไร ในวันข้างหน้าเนี่ยต้องเริ่มจากฉันทะนี่แหละ อาจจะใช้คำว่าแรงบันดาลใจก็ได้ต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกต้องสร้างแรงบันดาลใจให้เด็ก มันมีคำว่าบุคคลต้นแบบ ต้องหาบุคคลต้นแบบให้เขา ตรงกับภาษาอังกฤษว่า IDOL ก็ได้ IDOL เนี่ยมันแปลว่าบุคคลต้นแบบนะ แปลว่า ความเลื่อมใสศรัทธาก็ได้แปลว่า เทวรูปศักดิ์สิทธิ์อะไรไปเลยก็ได้นะ เลื่อมใสศรัทธา บุคคลต้นแบบ ถ้าอยู่ในสื่อ ก็เรียกว่าเน็ต IDOL อย่างนั้น คือบุคคลต้นแบบเราอยากทำตามเขา อันดับแรกเนี่ยเราต้อง ดูที่เด็กก่อนว่า เขามีความถนัดด้านใด เด็กบางคนชอบเขียนรูปชอบออกแบบบางคนชอบกีฬา บางคนชอบดนตรี ดูแววของเด็กนะว่าเขาอยากเป็นอะไรมีความถนัดด้านใด แล้วก็หา IDOL ให้เขา อย่างพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะสร้างเป็นภาพยนตร์ หนังฝรั่ง มีเรื่องราวในหนังพระเอกต้องเท่ต้องหล่อนะแล้วก็ต้องมีคุณธรรมมีความดีมีความกล้าหาญอะไร พอเราดูหนังแล้วเออเราอยากจะเป็นอย่างพระเอกในหนังเรื่องนั้น มีคุณธรรมมีความดี มีการเสียสละอะไรก็แล้วแต่ บางคนดูหนังอย่างเดียวไม่ต้องสอนศีลธรรมก็ได้เขาทำตามหนังไปเลย ให้เราดูว่า ลูกหลานเนี่ยเราอยากจะ มีแววด้านนี้สมมุติว่าเด็กมัน <coughs> ชอบเล่นฟุตบอลอย่างเนี้ยแล้วดูว่ามีแววจะไปได้ เราก็ต้อง ให้เขาดูนักกีฬาเก่งๆ อย่างฟุตบอลก็อาจจะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดอย่างเนี้ยนะ รูปร่างหน้าตาดี มีระเบียบวินัยในการซ้อมเก่งขึ้นมาเพราะ การฝึกซ้อม พอเขามี IDOL มีแบบอย่างเขาก็จะมีฉันทะที่จะทำสิ่งนั้นอยากซ้อมตามมีความเพียรพยายาม อยากพัฒนาตัวเองขึ้นมา ถ้าในเรื่องของดนตรีเนี่ย อาจารย์ อาจารย์ก็ไม่ค่อยได้รู้ สมัยก่อนก็แอดคาราบาวอย่างเงี้ยนะ เราเป็นนักเรียน ก็ชอบฟังเพลงคาราบาวชอบแอดคาราบาวเพื่อนๆก็หัดเล่นกีตาร์กันบางคนก็ เป็นอาชีพได้ก็มี ก็มีแรงบันดาล แรงบันดาลใจอย่างนั้นก็ใช้ ดนตรีแนวแอดคาราบาวเป็นอาชีพก็ได้ สมัยใหม่ก็ไม่รู้จักแล้ว ก็มีข่าวดังๆที่เป็น ไอ้ผู้หญิงที่มันอยู่ ไปอยู่ประเทศเกาหลีวงอะไรเนี่ยแล้วก็เป็นลูกครึ่งไทยลิซ่าเนี่ยชื่อลิซ่า มากินลูกชิ้นอะไรที่เมืองไทยปรากฏว่าคน กินลูกชิ้นตามขายดีไปเลย ก็เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจเป็น IDOL นั่นแหละ เราก็อยากทำตามเขา อยากจะเป็นอย่างเขาอยากเป็นนักดนตรีอยากเป็นนักแสดงอย่างเขาก็ต้องดูตัวอย่างเขา เขาบอกว่าพวก ศิลปินเกาหลีเนี่ยเขาฝึกซ้อมเข้มข้นมากเลยเข้มข้นมากกับพวกฝรั่งพวกเราเยอะเลย ต้องมีระเบียบวินัยมากบางคนนี่ เป็นไม่ได้ถ้าไม่ไม่แกร่งจริง เราเห็นความสำเร็จของเขาแต่ความจริงเบื้องหลังเขาต้อง ต้องลำบากกว่าจะได้มา ถือว่าเป็นตัวอย่างไป สำคัญในเรื่องพวกนี้ถ้าเราหา บุคคลเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกเราให้เด็กได้เนี่ยเขาก็จะ มีแนวทางในการดำเนินชีวิต และสำคัญนั้นสิ่งเป็นสิ่งที่เขาชอบด้วย เขาจะทำได้ดี จนวันหนึ่งเนี่ยเขาจะ เอาสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจของเขาเนี่ยมาเป็นตัวของเขาเอง ในการใช้ชีวิตของเขา ทำงานอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีความสุขในการทำงานน่ะคือความเป็นตัวตนของเรา แต่เมื่อไหร่ที่เราทำงานแล้วมีความทุกข์เราจะทำงานได้ไม่ดี ไม่ดีแล้วก็ไม่มีความสุขด้วย เริ่มจากฉันทะนี่แหละ ฉันทะมูลกาสัพพา ความ เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำความชอบในสิ่งที่ทำนำทุกสิ่งมาให้ อย่างอาจารย์ก็เหมือนกันนะยกตัวอย่างตัวเองก็ได้เมื่อก่อนก็เรียนศิลปะเนี่ย ก็พอพอมีความสามารถด้านเขียนรูป ไปเรียนที่วัดโพสัมพันธ์เนี่ยก็มีห้องศิลปะ ตอนนั้นมีรุ่นพี่คนหนึ่งเขียนรูปเก่งมากเลย ชื่อสิทธิ์ สิทธิ์แช่มเชี่ยวกิจ จำชื่อเขาได้เลยเขียนรูปเก่งมากเลย แล้วก็พยายามมองเขาเออเรา พี่คนนี้เขาเก่งจังเป็น IDOL น่ะ IDOL ของเราเขาเขาเขียนยังไงเขาใช้ลายเส้นยังไงเขามีวิธีการ drawing ลงแสงเงายังไงก็จำเขา อยากเป็นอย่างเขาพยายามเขียนให้ได้อย่างเขา จนถึงวันหนึ่งเนี่ยมันมันจะ มันจะรู้ว่าเขามีข้อบกพร่องยังไง จะแซงเขา คือต้องดีกว่าเขาอีกนะ เอาเขาเป็นเครื่องนำ แล้ววันหนึ่งเราจะต้องแซงเขาให้ได้อย่างนี้อีก พัฒนาให้ได้ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาวิมังสามันเกิดขึ้นเลยต้องดีกว่าเขาเลย ตอนหลัง มาบวชเป็นพระนี่ก็มี IDOL ก็คือหลวงพ่อพุทธทาส อ่านหนังสือของท่านแล้วแล้วก็หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านเป็น บุคคลที่ มีความสามารถในการสร้างแรงบันดาลใจ ใครเคยไปที่สวนโมกเนี่ย งานสถาปัตยกรรมก็เรียบง่าย เรียกว่าเก่ง เรื่องการออกแบบหลวงพ่อเนี่ย และท่านก็ยังชอบถ่ายรูปถ่ายรูปเก่ง รูปที่ออกมาเนี่ยดูแล้วมัน สงบ มีปรัชญาต่างๆหลายอย่างเลย ข้อเขียนของท่านธรรมะของท่านก็ลึกซึ้งมากเรียกว่าไม่มี พระยุคนั้นเนี่ยไม่มีใครเทียบได้เขารู้สึกว่า อยากเป็นอย่างท่าน ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ก็คือ มีท่านเป็น เป็นพระที่เป็นแนวทางที่จะทำแบบนั้น ก็มาเป็นพระทุกวันนี้ก็เกิดจากเนี่ย แล้วพอเราเราอยากจะทำอย่างท่านเนี่ยเรามีความสุขที่จะได้ทำได้ปฏิบัติธรรมได้ศึกษาธรรม แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นพระด้วยความไม่ทุกข์อะไรแล้วก็ได้ปฏิบัติได้บุญด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะก็ถือว่า ทำให้ชีวิตเนี่ยไม่ ไม่มีความทุกข์ ก็ฝากไว้เนี่ยเรื่องฉันทะเนี่ยฉันทะมูลกาสัพพาฉันทะเป็นเครื่องนำไปสู่ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องหาแรงบันดาลใจหรือว่าฉันทะเนี่ย ฉันทะจะใช้คำว่า IDOL ก็ได้ เอาฝากไว้เท่านี้